สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับ วันนี้ครับผมก็มาเซตอะไหล่นะครับ ส่งงานลูกค้านะครับผม เป็นชุดนะครับ ลูกโตนะครับผมสเต็ป ประกอบง่ายครับใช้งานได้จริงครับ ก็ วันนี้นะครับก็มาเซตให้ลูกค้าเพื่อที่ลูกค้าจะได้เอาไปประกอบต่อนะครับ ทำไมถึงต้องเซตครับเพราะว่าลูกค้าซื้อมาเป็นชิ้นนะครับผม แล้วก็ลูกค้าบางทีก็ ไม่อยากเสียเวลาเซตเองครับมีงานที่ต้องทำนะครับ แต่ว่าอยากจะเอาไปประกอบแล้วขับได้เลยประหยัดต้นทุนนะครับผม ก็คือไม่ต้องทำเป็นตัวให้นะครับแต่ว่า ซื้ออะไหล่มาเป็นชิ้นนะครับแล้วก็ให้ช่างเซตให้ไปประกอบเองก็คือติดนิดชนหน่อยก็คือ ลูกค้าทำเองได้นะครับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแข้งหัว Exciter นะครับ เว็บ125นะครับ ทำการดูดข้อเหวี่ยงนะครับเข้าแข้งแล้วนะครับ จุดตกนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นก้านฟอสนะครับ นี่ครับ จุดตกนะครับก็อยู่ประมาณนี้ครับนี่ครับ เนี่ยครับ ก็ได้อยู่นะครับก้านฟอสเหนียวๆนะครับ ทีนี้ก็นะครับ เอาข้อเหวี่ยงใส่แล้วครับทำการหมุนนะครับ หมุนลื่นนะครับ ไม่มีเสียงสีหรือว่า ไม่มีเสียงขูดนะครับผม ข้อเหวี่ยงไม่ชนแข้งนะครับ นี่ครับ แล้วก็ข้อเหวี่ยงนิ่งด้วยครับ นี่ครับ อันนี้คือผ่านแล้วนะครับ หนึ่งขั้นตอนนะครับ ก็คือระยะเนี่ยเราจะเซตจากช่างกลึงนะครับจากโรงกลึงไปนะครับลูกค้าจะเซตระยะเนี้ยไม่ได้ นั่นคือระยะความกว้างของข้อเหวี่ยงและเบ้าลูกปืนนะครับลูกค้ามีหน้าที่ประกอบอย่างเดียวเลย นะครับพ้นไม่พ้น ทิ้งไว้เป็นหน้าที่ของช่างกลึงโรงกลึงได้เลยนะครับผม ถ้าช่วงนี้กว้างเกินนะครับช่วงข้อเหวี่ยงกว้างเกินลูกปืนก็จะกว้างตาม ระยะเฟืองก็จะไม่ได้นะครับผมจะ ติดกระดุมเม็ดแรกผิดจะผิดหมดเลยนะครับผม ก็อันนี้เอาข้อเหวี่ยงเข้าแข้งได้แล้วนะครับหมุนพ้นแล้วนะครับ นี่ครับ ส่วนเรื่องของเกียร์หลายคนสงสัยนะครับ สเต็ปนี้นะครับกึงแค่เกียร์2กับเกียร์3ออกนะครับผมเอาลูกปืนใส่แล้วเราเกียร์วัดนะครับซึ่งผมก็ได้จัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ต่อไปนะครับ จะเป็นการเซตลูกสูบนะครับนี่ครับ ลูกสูบก็ทำการปาดหัวหลบวาล์วให้อย่างดีอย่างเนียนอย่างสวยเลยนะครับ ขอบลูกหนา5มิลนะครับผมการลูกสูบลูกค้าร้อนเกินนะครับเพราะว่ามันลูก85ชักยาวนะตัวเนี้ย ก็ใส่ก้านฟอสนะครับนี่ ลูกสลักนะครับผม ใส่ไปเรียบร้อยนะครับผม ขั้นต่อไปนะครับก็ เสื้อสูบนะครับทำการปาดเซต นะครับปอก taper นะครับตัดเสื้อให้ได้ขนาดนะครับยกขอบห้ามลืมลูกเล็กลูกใหญ่ต้องยกขอบ นะครับยกขอบปาดเงานะครับผม แล้วก็เสาเสื้อนะครับที่ต้องพอดีมากนะครับ ยาวเกินก็ไม่ได้ครับยันฝาปิดสั้นเกินก็น็อตไม่ถึงเสี่ยงเกลียวรูดเกลียวระเบิดนะครับผม ตัวนี้นะครับทำการขัดลื่นแล้วนะครับใส่ไปนะครับ ให้ดูกันนะครับผม ด้านนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผม หมุนลูกขึ้นมานะครับ ลูกสูบนะครับ ตกขอบนะครับตกขอบ แล้วแต่เรานะครับตกขอบแล้วแต่เรา ที่เราคำนวณ CC นะครับก็คือเอาช่วงชักคูณลูกสูบคูณฝาหารพาย R กำลังสองอะไรนั่นแหละ แล้วแต่ถนัดสูตรแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผม สูตรแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผมก็จะเซตให้ลูกค้านะครับตามนี้นะครับ ลูกตกนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับ ฝานะครับ ฝาเซตให้หมดแล้วนะครับ แคมด้วยนะครับอันนี้แคมเดิมลูกค้า นะครับแคมเดิมลูกค้านะครับเซตแล้ว นะครับหมุนแล้วนะครับนี่ครับ หมุนแล้วนะครับ เดี๋ยวลูกค้าไปใส่แผ่นปิดได้เลยเพราะน็อตลูกค้าไม่มีมานะครับผม แผ่นล็อกแคมอย่าลืมใส่นะครับ ถ้าลืมเดี๋ยวก็เดื่องออกมาวิ่งเล่นได้นะครับผมนี่ครับ แค่น็อต2ตัวนะครับไม่ต้องยาวมากนะครับเซตให้หมดแล้วนะครับผม หมุนให้หมดแล้วนะครับ ระยะวาล์วระยะฝาครับ ต่อไปก็จัดการใส่ครับ นี่ครับสวมฝานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ระยะน็อตครับนี่ครับ เสาเสื้อนะครับก็ต้องพอดีนะครับเห็นไหมอันนี้ยังขันเข้าไม่สุดนะครับถ้าขันเข้าสุดจะพอดีเลย นะครับผมเกลียวจะเข้าพอดีนะครับ และอีกหนึ่งระยะที่สำคัญระยะนี้นะครับผมที่หากันไม่ได้ทำกันไม่ได้ทุกวันเนี้ย นะครับผม คือโซ่เราลิ้นนะครับ โซ่เราลิ้นคือเรายังคำนวณไม่ได้ว่า รถยืดชักขนาดนี้แข้งขนาดนี้ข้อขนาดนี้ก้านนี้ใช้โซ่เท่าไหร่ นะครับเนื่องจากเป็นแข้งนะครับหัว exciter ไม่ได้แข้งเดิมหัวเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นโซ่เราลิ้นนะครับผมนี่ จะใช้ซื้อ2เส้นนะครับ ต่อเอานะครับ2เส้นต่อเอา โดยการต่อนั้นต้องต่อเป็นเลขคู่นะครับผมลูกโตๆแบบนี้ผมไม่แนะนำต่อเป็นเลขคี่นะครับ เพราะว่า ด้วยแรงบิดแรง torque CC ที่สูงขนาด450 cc นะครับแบบนี้ ถ้าเกิดโซ่เราลิ้นนะครับไม่เหนียวจริงโซ่ก็จะขาดก่อนนะครับ เพราะว่าใช้รอบนะครับแล้วก็กำลังเยอะนะครับผมรอบไม่ค่อยสูงแต่กำลังเยอะนะครับผม กำลังเครื่องยนต์เยอะแล้วก็สปริงวาล์วต้องใช้แข็งมาก เพื่อรองรับกับวาล์วโตลูกโตนะครับผมที่ว่าต้องให้มันกลับทันถ้ากลับไม่ทันลูกสูบก็จะ ทะลุวาล์วก็จะขาดจะคดได้ <laughs> นะครับ เฟืองตัวล่างนี้นะครับผมใช้เป็นเฟือง Exciter แปลงใส่นะครับที่ร้านก็มีขายนะครับ สั่งทำได้นะครับให้ดูวาล์วก่อนครับผมนี่ครับ ฝาสูบนะครับเราทำการขีดไว้แล้วเห็นไหมครับ นี่ครับขีดไว้แล้วนะครับ ยังไม่ได้ทำการ จิกเบ้านะครับผมจิกเบ้าเปิดฝานะครับจะบวก CC เข้ากับ ลูกตกขอบอีกทีหนึ่งนะครับผมลูกตกกี่มิลต้องนำ CC ตรงนี้เข้าไปบวกด้วยนะครับผม จะได้แม่นยำนะครับในการใช้งานนะครับแต่ step นี้ไม่ใช่ step แข่งนะครับ step ขับเล่นชิวๆนะครับผมเอาไว้ซื้อกาแฟโอเลี้ยงกินนะครับผม เวลาเลิกงานนะครับผมได้ขับรถสักนิดก็ชื่นใจครับ ได้ออกทริปสักหน่อยก็ ดีนะครับผมไปกับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ไม่ต้องขี่เร็วครับผมขี่เรื่อยๆพอนะครับ แต่ว่า ขอให้ไปกลับแบบว่าไม่ต้องรื้อบ่อยอะไรเงี้ยนะครับก็ดีใจแล้วครับผม ก็นี่ครับเฟืองโซ่นะครับผม เฟืองโซ่ ก็มี2แบบนะครับมีแบบตัวลดกำลังอัดด้วยนะครับผม กับไม่ลดกำลังอัดแต่ step ใส่ไม่ลดกำลังอัดก็มีวิธีการสตาร์ทที่ทำให้มันสตาร์ทง่ายนะสตาร์ทไม่แข็งอะนะครับก็มีเทคนิคในการสตาร์ทอยู่นะครับผมอันนี้ก็เป็นโซ่เราลิ้นนะครับกับเฟือง เราจะทำการเซต โซ่เราลิ้นนะครับกับเฟืองนะครับเพื่อให้พอดีกันเพื่อให้ใช้ตัวตั้งโซ่ตั้งได้น้อยที่สุด นะครับ แล้วปัญหาโซ่เราลิ้นหลุดโซ่เราลิ้นขาดจะหายไปนะครับผม ถ้าเกิดเราปล่อยหย่อนมากนะครับแน่นอนว่าถ้าตัวดันโซ่เสียหรือตัวยันมันเสื่อมเนี่ย โอกาสที่โซ่กระโดดข้ามฟันนะ mark เพี้ยนวาล์วคดก็สูงนะครับ ตามหัวลูกถ้าเกิดว่าโซ่ตึงไปนะครับ ใช้ไขควงดึงเข้าเลยแน่นๆนะครับโอกาสโซ่ขาดก็สูงนะครับ อันนี้ก็จะ ทำให้นะครับ พอดีที่สุดนะครับทางนี้เข้าไม่ได้นะครับติดน็อต งั้นก็ใส่ทางนี้เลยแล้วกัน ก็ตัวนี้นะครับ โซ่นะครับผมก็คำนวณให้พอดีนะครับอย่างที่บอกแหละนะครับลูกค้าเอาไปประกอบล้างประกอบทากาวได้เลยนะครับ ประเก็นตีนเสื้อไม่มีนะครับประเก็น ฝาสูบไม่ใส่นะครับผม นี่แหละครับตำราแห่งความแรงนะครับ พอถ้าใส่ไปมันระเบิดมันรั่วหมดแน่นอนครับก็เลยต้องไม่ใส่มันซะเลยนะครับผม ยกขอบแทนนะครับ นี่ครับ สังเกตว่านะครับ จะพอดีเป๊ะเลยนะครับผม เฟืองโซ่นะครับ บนล่างนะครับนี่ครับ ก็อันนี้ใช้ตัวดันโซ่น้อยนะครับผมนี่ใช้ระยะกดที่ น้อยนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ นี่โซ่ครับ ตั้งได้นะครับนี่ครับ นี่ครับ ตั้งแค่แตะๆไว้ก็พอนะครับนี่ครับ นี่กดได้นะครับ แบบนี้คือไม่ตึงเกินนะครับเขาเรียกว่าพอดีเป๊ะ นะครับผมนี่อ่ะ ก็ชุดนี้นะครับ เหลือจิกเบ้านะครับ ทำเบ้าฝา CC ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับ หมุนง่ายครับผม อันนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำมันยังไม่ได้ใส่แหวนนะครับ แต่ว่าใส่สปริงวาล์วแล้วนะครับต้องใส่ล้อแม่เหล็กจานไฟหมุนครับเพราะว่าสปริงแข็งมากนะครับผม ถ้า ลูกเล็กก็ไม่ต้องแข็งเท่าไหร่ครับถ้าลูกใหญ่ก็ต้องแข็งๆหน่อยครับเพราะว่า เดี๋ยวใช้กำลังเยอะนะครับวาล์วกลับไม่ทันชนหัวลูกสูบนะครับผม วาล์วชนลูกสูบอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมนี่เซตให้ครบหมดแล้วนะครับ เกียร์เกอร์ผมก็จัดให้หมดแล้วนะครับ ลูกพี่เอาไปนะครับไม่ต้องทำอะไรเยอะ นะครับผม ลนไฟใส่เกียร์ใส่เกียร์ลนไฟ นะครับประกอบคลัตช์จานไฟชุดบนนี่ทากาวใส่น็อตใส่น็อตใส่น็อต นะครับยิงน็อตตั้ง mark ให้ตรงแค่นั้นพอนะครับผม ก็เซ็ตให้หมดแล้วนะครับประกอบเหมือนรถเดิมกันเลยนะครับผมสเตอร์อันนี้น่าจะยืนอยู่ประมาณ 17-24 แล้วครับผมใช้รอบเครื่องประมาณ 9,000 พอ ไม่ต้องใช้เยอะเอาเหนียวเหนียวทนๆแช่จะได้ไม่พังนะครับผม น้ำมันเครื่องก็ดีๆหน่อยนะครับ ก็จัดให้เรียบร้อยนะครับสเต็ป 85 นะครับ ใช้งานดันโลนะครับผม